พวกเจ้าทำหมู่บ้านปาซัง Channel พังใครสน
ใครสน
ที่แบบนี้พูดพร้อมกันจัง
ก็ใครสนล่ะก็ใครสนล่ะ
งั้นฉันก็ต้องสร้างเมืองใหม่ สร้างความคิดทุกคนใหม่ก็ไม่ใช่สิ ยกเว้นทุกคนที่ไม่ใช่พวกนายสองคน และร้านอุปกรณ์ทำหุ่นยนต์ จะต้องกลายเป็นร้านขายน้ำแทน
ก็ได้ ก็ได้ แต่พวกเราเป็นตัวละครหลัก แต่พวกเราเป็นตัวละครหลัก
แสดงว่าฉันเป็นตัวประกอบเหรอ
ใช่ ใช่
เอ้าแปลว่าพวกนายก็เป็นเจ้านายฉันเหรอ
ใช่ เพราะว่านายเป็นตัวพระเจ้าที่โผล่มาไม่กี่ตอนเอง
แต่นี่มันเพิ่งเริ่มภาคหนึ่งเองนะ
มันหมายความว่ายังไงใช่ มันหมายความว่ายังไง
เพราะว่าฉันจะโผล่มาทุกๆตอนในตอนจบยังไงล่ะ ฮ่าฮ่า
มันเหมือนตัวร้ายที่กำลังโดนจัดการ
โง่จัง
งั้นส่งเราไปกลับไปที่โลกเดิมได้แล้ว ใช่
คงจะไม่ได้ล่ะ เพราะว่าพวกนายทำโลกสะพังเลยอะคงจะซ่อมอีกประมาณ1 วัน 3 สัปดาห์หรือไม่ก็1 ปี น้อยสุดก็1 วันแหละ
งั้นก็ทำเวลา1 วันเลย ไม่งั้นฉันจะบอกคนสร้างให้ไปลบตัวนายทิ้ง
เออโอเคก็ได้ก็ได้
พูดให้มันดีๆหน่อยสิ
ได้
ทำหน้าให้มันดีๆหน่อยไม่ได้ทำหน้าปกติแหละ
นี่ก็น่าปกตินะ
ยิ้มอยู่ตลอดเวลา สัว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 ตอนที่ยืมไว้เมื่อไหร่จะคืน
ขมุย เอ้าเมื่อไหรจะคืนตังค์เนี่ย
อย่าเพิ่งคิดสั้น อย่าเพิ่งคิดสั้น ตังยังไม่คืนเลย อย่าเพิ่งคิดสั้น ตังยังไม่ได้คืนเลย ฮ่าฮ่าฮ่า
ฮ่าฮ่าฮ่า
พระเจ้า ช่วยลบความทรงจำของสองคนนี้ที
ความทรงจำแบบไหนเหรอ
แบบเรื่องยืมตังค์ละ
โอเคจะพยายาม ตอนนี้กำลังเข้าไปในความคิด เฮ้ยมันแปลกๆ ทำไมมันเข้าเรื่องความทรงจำไม่ได้ มันโดนต่อต้าน
มันเกี่ยวกับทาเซเว่นหรือเปล่า
น่าจะใช่นะ
ไม่มีตังค์ตังยืมไปหมดแล้ว ไม่มีตังค์พระเจ้ามันยืมไปหมดแล้ว
เอ้าผิดอะไรอ่ะ งั้นลบความทรงจำของเจ้าสองคนนั้นดีกว่า
ที่นี่ที่ไหน แล้วฉันเป็นใครอ่ะ
อ๊บสงสัยลบความทรงจำเยอะไปหน่อยเพิ่มความทรงจำดีกว่า เอ้ยอย่ายืมตังค์อย่ายืมขอร้องขอบคุณ ไม่เป็นไรหรอก ค่าชดใช้ตัง5 ล้าน โอเคงั้นสร้างโลกก็ได้ ไปทำต่อดีกว่ากลัวโดนลบ
อืม
โปรดติดตามภาค2และตอนต่อไป